มาครับสบารับได้ ตั้งให้ ยังรับได้ครับ ตีกดลูกนี้อ้าว รับได้ครับอนุชให้แล้วมาตีแม่เป็นลูกซ้อมเลยครับ
ขึ้นเลยครับ
อนุชเซิร์ฟ ตั้งให้ บล็อกลูกนี้ ได้เซตครั้งแรกครับให้ รับมือเดียว
มูน่าแล้วบุญฤทธิ์ยกมาให้กับอนุรักษ์ตีอัดใส่คารีม อาเมดให้มาทิ้ง ตีทะลุไปได้เอากลับขึ้นไม่ได้แต่ต้องตีแก้ ให้บุญฤทธิ์เล่นแล้วอนุรักษ์ครับเคาะใส่บล็อกลูกนี้ โดนกดจมเลยครับ ธนพัฒน์
ซื้อความผิดพลาดซื้อบล็อกบล็อกได้ไหมยังอยู่อ้าวครับได้บุกแล้ว แต่มันบุกยากครับต้องไปตีนอกสนามโน่นนภาเดช รับได้ครับธนพัฒน์ตั้งให้ตีอนุรักษ์ คล่องตัวประเสริฐเซิร์ฟ สบารับแล้ว รับอ้าวแม่ประ
เสิร์ฟครับ
แลกกันคะแนนต่อคะแนนตลอดนะครับให้นภัสเดช นำสองคะแนนครับทีมไทย คารีมเปิดให้ อืมออก ว่าข้างสี่ทีมนี้เล่นในรอบรอง
ครับ
ชนะก็ไปเจอกันชิงอันดับที่เจ็ดเอ้า โอ้โหผิดจังหวะหรือว่ามีใครขยับ สิบสองต่อสิบห้าพลิกเน็ตตรองอ้าวทันครับธนพัฒน์นภาเดชโอ้โหเอ้ามิทัช
ริมก็รับได้ดีแล้วหัวเสาจังหวะนี้ ขมูน่าครับตีแล้วไทยยังเอาขึ้นมาได้ขมูน่าอีกครั้งอ้าคราวนี้เข้าบล็อก
เสิร์ฟหนักได้นะครับธนทัศน์ อุ้ย ผิดตำแหน่ง
อืมยืน ยืนผิดตำแหน่งขยับตัวก่อนนะ
คามูน่าพลิกเน็ตรับได้ครับธนพัฒน์ ตั้งให้ ตีอุ้ยบอลย้อน
ทางช่องทางออนไลน์ด้วย
ทีมไทยนำโอ้โหเอสครับเอสแบบ ไม่ต้อง คือจะเห็นชัดที่สุดเลยครับแนวนั้นนี่ครับ ชัดเจน เกือบเต็มใบ ธนพัฒน์ รับได้ให้มานภาเดช ดีจริงๆครับรับเสิร์ฟของธนพัฒน์ วิ่งมาตั้งครับกาฟูให้ยากหน่อยแต่ก็ตี
เสิร์ฟให้ได้แล้วนะครับ
ธนพัฒน์รับได้ให้นภาเดชสิครับ ไปอยู่มาซื้อบล็อก เอาละครับคราวนี้ได้บุกแล้ว ข้างหลังไม่ให้ให้อนุชโอ้โหยี่สิบสองปีหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเซนติเมตร อนุรักษ์พุ่งรับได้บอลเร็ว ออก พุ่งรับได้ครั้งครับอนุรักษ์คราวนี้แทรกมาตีครับต้องใช้บอลแทรกของอนุชตั้งครับปุญญฤทธิ์คราวนี้เป็นอนุชรับได้ข้ามไปแล้ว ยิงหัวเสาให้คามูน่า อืมอนุรักษ์รับดี ให้อนุชยังไม่จบได้ยังไงครับจบแล้ว คามูน่าเสิร์ฟให้อิรักก่อน เปลี่ยนทางมาเลยครับโอ้ เซตได้ให้ตี ตี คำเป้าไปก่อนแล้วรอบล็อก อืมมีเสียงตะโกนออกแต่ว่าอนุรักษ์รับไปแล้วรับไปดูเส้น ไม่เป็นไรครับรับเดี๋ยวรับได้เอาครับตั้งให้ต้องตีแก้ไปก่อน คาริม อ่าสวนมือซ้ายออก สี่ต่อหนึ่งครับประเสริฐเสิร์ฟ ซีฟตั้งมาให้ตี อนุรักษ์รับได้ตีบอลเร็วครับธนทัศน์ คาริมเปิดได้ให้ โมเมนต์อีกครั้งหนึ่ง สามต่อห้าโอ้เสิร์ฟดีแต่ว่า ไม่ ไม่ยากสำหรับอนุรักษ์ ซีฟให้หลังตีไม่ผ่านครับไม่ผ่านซีฟตั้งให้ รองทัน แล้วตีครับอนุช นี่ให้นภาเดชเอ้ายังมือไวครับงัดขึ้นมาได้ แล้วสวน ออกโอ้โห บุญยฤทธิ์ครับให้อนุรักษ์ตี คราวนี้ อืมยังรับได้ครับคาริม ซ้ายโดนบล็อกสิครับโอ้โหอันเดอร์มาแก้ไข คาริมตั้งซีฟเซตให้กด บุญยฤทธิ์ให้ข้างหลัง เร็วครับอนุช ลองได้อ้าวโมเมนต์เซต ลึกไปแล้วโอ้โห มาสิบสองต่อเจ็ด ไทยนำอิรัก หลอกแล้วตีเอ้ารับได้โอ้โห อนุรักษ์เปิดได้ตั้งให้ห่างตีแก้โอ้ ตีสักทีครับบุญยฤทธิ์อนุรักษ์ตั้งมาแล้ว เซฟให้ข้างหลังตีอืมออกครับออกอ้าวแม่ต้องไม่ อนุรักษ์อยู่ข้างหน้าเล่นก่อนบุญยฤทธิ์ โมเมตตี นภาเดชเซิร์ฟ กาฟูให้มาโมเมต ต่อสิบห้าอิรักตาม โมเมตเซิร์ฟ เปิดได้ บอลเร็วรับได้ครับนภาเดช ต้องบุกอีกครั้งหนึ่งอิรัก อืมดูครับอนุรับ รับดีแล้วก็ตีมีสองครับ ทีมไทยนำห้าคะแนน ออกออกเยอะ เสิร์ฟของ
วงทองครับ เสิร์ฟไม่แรง คาฟูครับอืมเซตไปหัวเสาแต่ว่าไทยขึ้น
มาวินมณีวงศ์ลงมาเซตในเซตสุดท้าย อืมส่วนลูกนี้เซนติเมตร อายุยี่สิบสามปี บุญยฤทธิ์ให้รุกจากด้านหลังสวยครับอนุ สามเมตรให้ตีรองได้ นภาเดชตียังไม่ได้แต้มนะครับหยอด หยอด
เสิร์ฟจี้เข้าหาอนุชพรหมจันทร์ตลอดครับ
นำสี่ต่อสามครับอิรักได้บุกอนุติดบล็อก นำหกต่อสี่ รับได้ครับ ธนพัฒน์เราหยอดบ้างอ้าว ลงพื้นไปแล้วครับรองไม่ทัน มาพุ่มชักนี้ รองมือเดียวครับลิเบโรแล้วลูกห่าง โอ้โหได้แต้มอ่ะนำไทย เกมทีมไทยยังไม่ค่อยลงตัวแต่ว่าจังหวะนี้ เล่นถนัดซ้ายรับแล้วต้องผ่อนล้น โดนไหม โอ้โหสวนกลับ เสิร์ฟดีมากแต่ว่าคาริมลิเบโรก็รับดี ไล่ไม่ได้เลยครับ นำห้าคะแนนครับอิรัก อนุรักษ์รับได้แล้วให้มานภาเดชเสิร์ฟครับ ทีมไทยตามสิบต่อสิบสี่ พลิกอ้าวต้องมี เมื่อต้องเป็นคาริมเซตให้เอาแล้วครับฟรีบอลข้ามมาเลือกให้นภาเดชตีอืม เสิร์ฟ ไปที่สบะ อืม บอลสาม บุญยฤทธิ์ให้ข้างหลังโอ้โห มา มาเซอร์ให้ไปตี คาบูน่าตีแต่ว่าอนุรักษ์รับได้แล้วอนุสวนสวยครับไม่ค่อยถนัดทันไหมยังอยู่เอาครับเคาะข้ามไปก่อน มาซื้อบล็อกซื้อความผิดพลาดของอิรักโอ้โหเล่นจังหวะสองอ้าวฟาวแล้ว
อืม น่าจะฟาวเน็ตนะ
โอ้โหฟาวครับ
ให้มือของตัวเองครับลงที่ว่างฮะ ธนพัฒน์รับแล้วบุญฤทธิ์ให้รุกจากสามเมตรหลังครับโดยนภาเดช
ครับผู้ให้ บอลเร็ว กงเรืองนะครับ มาซื้อบล็อกครับชยุทธไปอยู่ข้างหน้า บล็อกได้ออก เปิดได้อนุรักษ์วิ่งมาตั้งให้แล้วอนุรักษ์ตี กดอีกทีหนึ่ง เปิดได้นะครับคาริมโอ้โห ตั้งให้ใส่แล้วครับบอลเข้าหาตั้งขา
เกมรุกของอิรักได้ไหม
อืมแต่ว่าคาริมรับ เป็นของง่ายเลย ยังพุ่งรับได้อีกครั้งหนึ่ง อนุรักษ์ under บิดมาให้อนุใส่ลูกนี้ เซตที่สองครับอิรักเสิร์ฟ เซตแรกได้ไป อนุรักษ์ ตบหัว ลดน้ำหนักมาเสิร์ฟเบาลงหน่อย ตีออกห้าออกแบบ สามต่อหนึ่งโอ้โหอนุรักษ์เสิร์ฟไปหลังเอาละครับ ดูความผิดพลาดโอ้ มาที่บุญยฤทธิ์ไปที่หัวเสาโอ้โหตีแล้วยังรองได้อีก อ้าวฟาวเซตฟาวสปาวสมา ตั้งให้นภาเดชสิครับตัวของฟุตบอลนะครับ โอ้
โอ้โห
ออกครับโอ้โห
Challenge is six.
challenge ได้ผลอิรัก คะแนนเสมอกับทีมไทยสี่ต่อสี่บอลเร็วอ้าวคราวนี้ตัดปัญหาไม่ต้อง challenge กันเลย ห้าเท่ากัน อนุรักษ์รับได้บอลเร็ว โอ้โห สอง ถึงก็ต้องเลือกเลยครับเลือกเลือกให้ข้างหลังนภาเดช โอ้โห
อืมออกแล้วเสิร์ฟฮะ
นำเจ็ดต่อหก ล้นตั้งมือเดียวติดบล็อกอ้าว เปิด
ไม่ถนัดครับเลือกจะหยอดแต่น้ำหนักแรงไปนิดนึงแล้ว ทางคอมมูน่าครับตีก็ติดบล็อกโอ้โหแต่จังหวะขึ้น
เสิร์ฟหนักครับยังรับได้อนุให้อนุรักษ์ห่างหน่อยแต่ว่า คาริมรับได้ให้ข้างหลังโหนโหนแล้วครับมาเซตไปบุญยฤทธิ์เสิร์ฟ เสิร์ฟหนักสบารับได้อ้าวคาริม under ให้สบาห่างๆ เปิดได้แล้วมาตีรับได้ครับธนทัศน์ ธนพัฒน์ครับรับได้แล้วตี ลงเป็นประเสริฐตั้งให้ตีแก้ไปก่อน คาริมเปิดได้ให้มาสบาโอ้โห เสียวไส้โอ้พลิกเน็ตอีกแล้วครับ ให้ไม่ต้องหวาดเสียวนั่นแหละครับ ผ่อนเร็วโอ้โห ตี
ปาลงไปนะอิรักมีหกคนเนี่ย
ตีอ่านี่ก็โหนครับตีแบบโหนโหน รับได้อนุรักษ์แล้วให้นภาเดช บล็อก ปากิวันก็ติวด้วยครับให้บล็อกยังไงเอาล้นล้นอย่างนี้จัดการครับอนุรักษ์โอ้โห เมื่อวานนี้ก็ข้ามมาครับชบาให้ตีมือซ้ายรับได้เหนียวแต่นี้สู้กันนาหนาวครับให้อนุรักษ์ตี ดังได้แล้วให้บอลเร็วรองธนพัฒน์รองได้สวนเร็วเหรอครับโอ้โหโดนไหม ไม่โดน ตั้งได้ให้ อนุรักษ์ครับ
เสิร์ฟดีมากครับ
เอาละครับรับได้บุญยฤทธิ์เลือกให้อนุรักษ์อีกครั้งหนึ่งโอ้โห ทัน เอ้าเกือบจะเกี่ยงกันต้องตีแก้ไปก่อน ลุ้นความผิดพลาดแต่ว่าไม่พลาด
ได้ผลนะ
สิบเจ็ดต่อยี่สิบเอ็ด ยังรับได้ครับอนุชให้ตีซ้ายประเสริฐ สบายครับเปิดได้บอลเร็วออกออกเลยอ้าว
ไปบอกผู้ตัดสินนะว่าโดน
ก็เลยไม่ต้องให้ challenge กัน อนุตีอาครับ ปัตราวีเสิร์ฟ รับได้ครับอนุรักษ์ให้ยอดมาเอา
ทางมัตรวี ข่าวบอลช้าบอลสั้นยาวขึ้นมาได้ครับทีมไทยบล็อกได้ไหมอ้าวแม่
มาครับ
What the hell is going on down there?